แหมอาจารย์ครับก็หัวข้อนี่เรียกว่าทันเหตุการณ์เลยทีเดียวนะครับผม
ก็
ทันสมัยมากๆเลย ASEAN PLUS นะกับไอ้
ใช่ใช่ครับ
ก็
สงครามการค้าโลก
กับเรื่องสงครามการค้าใช่ครับ
อืม
ก็ หรือจะเป็นอาเซียนไมนัส
อย่าเป็นไมนัสเลยดีกว่าไหมคะ plus เนี่ยดีแล้วค่ะอาจารย์
ที่ที่ตั้งหัวข้อนี้ก็เราก็มีมานานแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
เราเรามีไมนัสเหรอคะอาจารย์
ก็มีครับเวลาทะเลาะกัน
เราเราเราจะพูดในเชิงบวกกันดีไหมฮะ
อาอาเซียนไมนัสก็ ไม่ให้พม่าร่วมประชุม
อ๋
อ
ใช่ไหม
ืม
อแต่แต่บิมสเต็กล่าสุดเราก็เชิญมาประชุมนะคะอาจารย์คะ
อ่าก็ไม่ใช่อาเซียนไงครับอันนี้ประเทศไทย
เป็นบิมสเต็กใช่ค่ะ <laughs> แต่ ASEAN plus มีนะอาจารย์อาเซียนบวกสามบวกหกบวกสิบเอ็ดนะอาจารย์อืม
<laughs> อ่าก็ ก็มีครับก็ก็มีทั้ง
ค่ะ
plus และ minus
ค่ะ
นะฮะ ก็ ที่ใช้หัวข้อนี้นะครับก็เพราะว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเรามี ASEAN PLUS มาตั้งนานแล้ว
อือฮึใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่า เราให้ความสำคัญ ส่วนใหญ่แล้วนะครับประเทศในอาเซียน เวลาเน้นการค้า ก็จะเอาตัวเองเป็นตัวตั้งของใครของมัน
อืม
แล้วก็แข่งกันอยู่ในที ทั้งทั้งที่มี
ค่ะ
มีสิบสอง ภาคการค้าและบริการและการผลิตนะ
ค่ะ
ที่ที่มีอยู่ในอาเซียน
อืม
อย่างครบครัน นะครับ
ก็อาจารย์พูดถูกนะเท่าที่ฟังเห็นไหมคุณเซนก็ส่งจดหมายตัวเองโดยตรงไปเออท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซียแทนที่จะผนึกกำลังว่าอาเซียนเรามาคุยกันซิว่าเราจะมีจุดยืนไงแล้วก็คุยกับสหรัฐเป็นทีเดียวเนาะอาจารย์นะว่าไหม ค่ะ
ก็นั่นแหละฮะเขาก็ถึง การแสดงออกในการเป็นภูมิภาคนิยมของอาเซียน มันมันไม่ได้มีในทุกทิศทุกทางและในทุกเรื่องนะครับ
อืมค่ะ
ก็เพราะว่าการเติบโตของอาเซียนเนี่ยมันถูกกำหนดโดยมหาอำนาจตั้งแต่ต้น
อ๋อค่ะอืม
อย่างที่เราวิเคราะห์กันมา
อือฮึ
แล้วก็พูดเรื่องอาเซียนกันมาตั้งสิบกว่าปีแล้วเนี่ยนะครับ มัน มันก็ ทุลักทุเลมากันเรื่อยๆนะครับแล้วก็พอถูกกระทบ อาเซียนก็จะเห็นต่างระหว่างกันเอง แล้วก็ทะเลาะกันเอง
อืม
ก็เอาใกล้ๆเนี่ยนะฮะก็อย่างมินออนไลน์ยึดอำนาจองซานซูจี นะครับ อาเซียนก็คุยกันในวาระเร่งด่วน แต่ไม่ใช่นึกว่ามันคือผลประโยชน์ร่วมนะครับ แต่มันเป็นผลกระทบร่วมก็เลยต้องคุยกัน
อ๋อ เออโอเค
นะเนี่ย สังเกตดูสิฮะก็เพราะว่าถูกยุโรปบีบถูกอเมริกาบีบมา
ค่ะ อืม
ก็เลยกลายเป็น เป็นฉันทามติห้าข้อ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันก็แปลกนะครับ แปลกก็คือฉันทามติห้าข้อนั้น ก็ถ้าเกิดว่าพม่าไม่ทำก็ ก็บอยคอตพม่าซะอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ก็คือ อย่างอินโดนีเซีย อินโดนีเซียก็รับเป็นเจ้าภาพใน วาระแรกที่ผู้นำได้เจอกันที่จาการ์ตา ทั้งๆที่ประธานอาเซียนคือสุลต่านบรูไน
ค่ะ อืม
นะครับ เห็นไหมครับทำไมผมถึงบอกว่าไมนัสก็เพราะว่าหลังจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาเนี่ย ผู้นำพม่าไม่ได้ร่วมประชุมในอาเซียนซัมมิตเลย
อืม ค่ะ
ก็ไมนัสเขาออกไปเห็นไหมครับ
อืม
ก็เงื่อนไข ก็ต้องยอมรับคนที่เป็นตัวแทนซึ่งเป็นพลเรือนเท่านั้นนะมันมันจะต่างอะไรเขาส่งปลัดมา ถึงไม่มีตำแหน่งเป็นยศทหารมาเขาก็อยู่ภายใต้ทหารอยู่ดีจริงไหมครับ
เออจริงค่ะ ใช่ เออ แล้วมันต่างกันยังไงล่ะเออ
เออ เออมันต่างกันยังไงล่ะนะฮะก็นั่นแหละฮะวิธีการทูตซึ่งมันมันมันดูตลก นะฮะ จะแก้จะช่วยกันแก้ปัญหาแต่ไม่ดึงปัญหานั้นเข้ามาร่วมแชร์
อืม ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้ฮะมันจะเป็นคำสั่งการว่าคุณต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ก่อนฉันถึงจะคุยด้วยอะไรอย่างนี้
เอาปลัดมา ปลัดก็ต้องได้รับคำสั่งจากผู้นำของเขาอะเออ
ก็ก็นั่นน่ะสิฮะมันมันไม่ได้เหาะมาเหนือเหนือออกไหลนะ
<laughs>
นั่นแหละโลกที่เป็นจริงก็เพราะว่าอ่า
เออ
อย่างอย่างบิมเทคอย่างนี้เห็นไหมฮะบิมเทคเนี่ยมินออนไลน์มาเนี่ยก็ด่ากันแล้ว
อืม อืม
ด่ากันแล้วเนี่ย ประชาธิปไตยจ๋าทั้งหมดเนี่ยก็จะบอกแล้วเราไม่เห็นด้วยกับเผด็จการอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
แล้วเวลาโดนัลด์ทรัมป์กระทำต่อโลกอย่างนี้เนี่ยคือประชาธิปไตยไหม
เออ นั่นน่ะสิ เออ
เป็นเสรีไหมโลกเสรี
เออไม่เห็นมีใครมาพูดเรื่องว่า นี้มัน มัน มันริดรอนเออ
ก็นั่นน่ะสิก็นั่นน่ะสิก็เพราะว่าถูกเขาครอบไงครับ
เออ
ถูกครอบงำมาโดยตลอดก็คือ ผมก็ไล่เลียงอาเซียนมาให้เห็นแล้วจนมันมีคำคำหนึ่งที่ผมใช้อยู่ตลอดเวลา อาเซียนนะครับ จุดที่ อาเซียนมีด้วยกันเนี่ย มีน้อย
ค่ะ
แต่จุดต่างของอาเซียนเนี่ยมีเยอะ
อืม
นะครับผมถึงใช้คำว่าสงวน สงวนจุด ร่วมเออแสวงจุดต่างนะฮะสงวนจุด สงวนจุดต่างแสวงจุดร่วม
เออ
นะครับ ก็คืออะไรฮะเพราะว่าไอ้ไอ้ตรงสงวนไว้เนี่ยมันมีเยอะมากเพราะว่าถ้าเอามาคุยกันมันทะเลาะกัน
เออ
ก็เลยต้องสงวนมันไว้
<laughs>
เพื่อไม่ให้ทะเลาะกัน
แล้วก็ ไม่ต้องไปแตะอะไรมากมายเนอะสงวนจุดต่างค่ะ
ใช่ครับ อ่าและแสวงจุดร่วมเนี่ยซึ่งมันหายากมากกว่าจะเจอ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> เห็นไหมฮะพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วเอ้าแล้วแล้วเวลามีปัญหานะฮะอ่าหรือหรือข่าวเมื่อวันที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศขึ้นภาษีเนี่ยนะครับตอนนี้ประธานอาเซียนคืออันวาอิบราฮิมนะครับก็ต่อสายไปถึงประธานาธิบดีอินโดนีเซียต่อสายไปถึงประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ต่อสายไปถึงนายกสิงคโปร์ต่อสายไปถึงองค์สุลต่านบรูไนนะครับก็รวมแล้วก็คือห้าประเทศเอาแล้วอีกห้าประเทศไม่คุยกับเขาเหรอ
อืม เออค่ะ
<laughs> ไม่คุยกับเวียดนามเหรอไม่คุยกับไทยลาวกัมพูชาหรือไงเห็นไหมครับ
ไม่เออ อ่าฮะ
นั่นแหละฮะมันมันมันก็เลยผมผมก็ตอบได้นะว่าทำไมอันวาอิบราฮิมไม่ไม่คุยมาทางนี้ก็เพราะว่านั่นแหละครับเขาเห็นจุดต่างถ้าคุยแล้วเนี่ยมันจะเดินไปยาก
อืม
อืม
นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกวันนี้อาเซียนก็คือต่างดิ้นรนเอาตัวรอดนะฮะคือมันมันกระทบอยู่แล้วแหละแต่ทำยังไงจะกระทบน้อย
อืม
อืม
นะฮะทำยังไงจะกระทบน้อยอ่ะอย่างอย่างตัวเหลิมตัวเหลิมเนี่ย
เออ
เอาเอาเข้าจริงๆตัวเหลิมไม่มีบทบาทในทางการบริหารเลยนะครับเพราะว่าตัวเหลิมนี่เป็นเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม
ตลอม อืม อืม ค่ะค่ะ
นะครับไม่ไม่มีตำแหน่งทางการบริหารซึ่งก็ถือว่าเป็นการผิดกฎหมายจริงๆนะฮะในเรื่องว่าคุณไปแทรกแซงกิจการของของฝ่ายรัฐบาล
ของของของรัฐบาลค่ะใช่ค่ะ
นะครับเนี่ยโดยโดยโดยธรรมเนียมทางอำนาจของของเวียดนามเนี่ยต้องต้องให้ประธานาธิบดีแต่ประธานาธิบดีก็ไม่มีอำนาจแทรกแซงในทางเศรษฐกิจและการบริหารของฝ่ายบริหารซึ่งก็คือนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ทำไมล่ะก็ว่าก็เนื่องจากว่าตัวเหลิมเนี่ยถ้าจะพูดแล้วเป็นอำนาจที่แท้จริงที่สูงที่สุดในเวียดนาม
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
ค่ะ
เหมือนถ้าถ้าใช้คำก็คือว่าตัวเหลิมมีบทบาทก็คือเป็นผู้คุมกฎของอำนาจทั้งสาม
อืม ค่ะ
นะครับหมายความว่าเอาถ้าประธานาธิบดีทำผิดนายกทำผิดประธานศาลทำผิดแล้วก็รวมไปถึงตำแหน่งนิติบัญญัติกระทำผิดต่อนโยบายของพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามเนี่ยตัวเหลิมสามารถที่จะลงโทษได้
ครับ
อืมฮึ
อืม
แต่ทำไมตัวเหลิมสามารถโทรศัพท์ถึง
ถึงโดนัลด์ทรัมป์
โดนัลด์ทรัมป์ได้
ครับ
อืม
เห็นไหมครับ
ครับ
ก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะปรับให้เป็นศูนย์แล้วก็เวียดนามก็ดิ้นรนในเรื่องพวกนี้เพราะ
อืม
เวียดนามไม่มีอะไรเสียนะครับถ้าเขาจะเปิดตลาดของเขาอย่างเสรีเพราะสิ่งที่เวียดนามส่งออกและทำเงินมหาศาลให้กับประเทศชาติมันไม่ใช่เงินของเวียดนามทั้งหมด
อืม
อืม
มันอยู่ในเขตอุตสาหกรรม Industrial Park นิคมอุตสาหกรรม ซึ่งเขาส่งเสริม ทำไมเวียดนามไม่ใช้คำว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษ
อืม
ทั้งๆที่ก็มีนัยสำคัญก็คือ copy แบบเวียดแบบจีนมาใช้นั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
นะครับ เราจะเบรกก่อนก็ได้นะ
ค่ะ เราจะพักกันสักครู่ก่อนนะคะอาจารย์คะ
ได้ครับ
อาจารย์ทรงฤทธิ์คะค่ะ มาต่อกันเลยนะ คุณโตหล่มเนี่ยนะคะ เป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ของเวียดนามเนาะ เอ่อ ก็สามารถที่จะถึงแม้จะคุมกฎต่างๆของทั้งสามอย่างในเวียดนามนะ แต่ก็เป็นคนยกหูคุยโทรศัพท์กับท่านโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ เออ ค่ะ อาจารย์ต่อกันเลยค่ะ อันนี้เราถือว่าแทรกแซงได้ไหม
โดยธรรมเนียมปฏิบัติไม่ควรทำครับต้องต้องให้นายก
ไม่ควรทำ อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
นะครับยกเว้นถ้าเป็นเชิงสัญลักษณ์อย่างการการอย่างอย่างเวลาประชุมนะฮะ summit ทั้งหลายเนี่ยมันมันก็จะมีระดับของมันอยู่
ใช่ค่ะ
อย่างถ้าเป็นถ้าเป็นอาเซียน summit เนี่ยจะเป็นนายก
อ่าฮะ
ของเวียดนามนะครับ ไม่ใช่ประธานาธิบดี
อืม
นะครับ
อ่า
ยกเว้นเป็น เอเปก นะฮะ Asia Pacific Economic Cooperation เนี่ยนะฮะ อันนั้นจะเป็นประธานาธิบดี
อ๋อ เนี่ยเขาแบ่งชัดเจนอย่างนั้นเลยนะอาจารย์นะค่ะ
ชัดเจนครับชัดเจนครับ แล้วก็แล้วเลขาธิการพรรคเนี่ยจะมีก็คือวาระในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างฐานอำนาจทางการเมืองเท่านั้นนะครับ ที่ผมบอกว่าโตเดิมในสถานะของเขาเป็นเนี่ยก็คือเขาคุมกฎคุมกฎของพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม
อืม
นะครับ ก็หมายความว่าเขาเป็นคนดูแลทั้งหมดนั่นแหละในในถ้าจะพูดตัวเริ่มคืออำนาจที่สี่ที่คุมสามอำนาจ
อืม ค่ะ
ครับแต่โดยบทบาทแล้วตัวเหลิมไม่สามารถที่จะไป shake hand กับโดนัลด์ทรัมป์ได้
อืม
นะครับ เพราะเขาไม่ได้เป็นประมุขของรัฐ
ค่ะ
นะครับ เขาเป็นประมุขของการจัดตั้งทางอำนาจภายในเท่านั้นนะครับไม่แปลกก็คือว่าในในกรณีถ้าถ้าตัวเหลิมเยือนผมยกตัวอย่างอย่างนี้ก็ได้
อืม
ตัวเหลิมไม่สามารถที่จะเป็น state visit ได้
อ๋อ อะฮะ อืม
นะครับ ก็ถ้า state visit ก็ต้องเป็นประธานาธิบดี
อืม
เหลืองเกืองนะฮะชื่อเหลืองเกือง
อืม
ซึ่ง <laughs> ก็อย่างว่านะเพราะตัวเหลิมเคยควบนะฮะเคยควบเพราะว่าเหยียนฝูจองเสียชีวิตตัวเหลิมก็เลยต้องควบ
อืม
แต่ทีนี้พอมีประธานาธิบดีแล้วก็ต้องเป็นบทบาทของประธานาธิบดี เรื่องเกืองต้องเป็นคนโทรหาโดนัลด์ทรัมป์
เออ
นะครับ แต่ทำไมตัวเหลิมโทรเองล่ะ
อืม
ก็เขาเขาก็เป็นการบอกนัยยะนะครับว่าฉันนี่แหละคืออำนาจตัวจริง
อ๋ออ่าฮะ
นะครับแต่ว่ามันผิดวิสัยทางการทูต
อืม
นะครับหรือถ้าถ้าโตเหลิมจะเยือนประเทศลาวยกตัวอย่างนะก็จะต้องเป็นในสถานะเป็นผู้นำพรรคสูงสุด
อ่าค่ะ
ซึ่งต้องมาจับมือกับทองลุนศรีสุริตในฐานะผู้นำสูงสุดของพรรค
อืม
ไม่ใช่ในฐานะประธานาธิบดี
อ๋อค่ะ
ครับแต่ถ้าคนจะจับมือกับทองลุนศรีสุริตในฐานะประธานประเทศในฐานะประธานาธิบดีของเวียดนามก็คือเหลืองเกือง
เอออ่า
เห็นไหมครับนี่นี่นี่คือคือสิ่งที่เขาเขาไม่ได้รวบอำนาจนะครับนะแต่แต่ในกรณีของลาวเนี่ยใช้วิถีเดียวกันกับจีน
ค่ะ จีนจีนอืม
นะครับเห็นไหมฮะสีจิ้นผิงเป็นทั้งผู้นำสูงสุดของพรรค
ค่ะแล้วก็เป็นประธานาธิบดี
แล้วก็เป็นประธานาธิบดี
อืมค่ะ
นะครับแต่จริงๆในประเทศค่ายสังคมนิยมเนี่ยเขาเขาจะไม่เรียกตัวเองว่าประธานาธิบดี
อืม
เขาจะเรียกว่าประธาน
อือฮึอืม
นะครับก็คือคนที่บิ๊กที่สุดอะอย่างทำไม
บิ๊กที่สุดเลยเอออย่างเช่นว่า
อ่าทำไมเขาเรียกว่าประธานประธานประเทศอ่า
ประธาน อ่าฮะอย่างเงี้ยประธานเหมาเนี่ยเหมาเจอตุงเนี่ยเออ
อ่าอ่าก็ก็ประธานประเทศ
ฮะ
ครับก็ตำตำแหน่งส่วนในพรรคเนี่ยก็แล้วแต่ว่าจะเรียกประธานพรรคหรือว่าเรียกเลขาธิการใหญ่พรรคซึ่งก็คือตำแหน่งเดียวกันนะฮะก็ก็สุดแล้วแต่ว่าจะถนัดเรียกแบบไหนแต่ว่าวิถีที่มันมีคำว่าทั้งประธานพรรคและก็เลขาธิการพรรคก็เพราะว่าจีนเขาเรียกเหมาเจ๋อตุงว่าประธาน
ค่ะ
ก็เลยเป็นประธานพรรคนะครับ
อืม
ส่วนเลนินใช่ไหมฮะเลนินเนี่ยเขาเรียกตัวเองว่าเขาเป็น General Secretary
อืมเลขาธิการ
เลขาธิการใหญ่
ใหญ่
นะครับก็ก็อย่างพรรคคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์ของอดีตสหภาพโซเวียตเนี่ยนะครับเขาไม่เคยใช้ตำแหน่งว่าประธานพรรคนะครับ
อืม ค่ะ
เขาใช้คำว่าเลขาธิการพรรคนั่นแหละครับนี่นี่นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่แต่ก็คือผู้นำสูงสุดของพรรคนั่นแหละนะครับก็เข้าใจตรงกันแต่ทีนี้อ่ะทำไมอาเซียนเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าต่างคนนะฮะมันมันเป็นก็คือว่าต่างคนต่างดิ้นรนที่จะเอาตัวรอดหรือให้กระทบน้อยที่สุดแต่คนที่พูดได้ดีที่สุดในฐานะผู้นำของประเทศในอาเซียนนะครับเป็นลอเรนซ์ วอง
อืมใช่ค่ะอาจารย์ดิฉันก็รู้โหฟังคำปราศัยเขารู้สึกอืมชื่นชมมากค่ะลอเรนซ์วอง
เป็นลอเรนซ์ วองนะครับเขาไม่ได้ดีใจนะที่เขากระทบแค่
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
เออใช่เขาอืม
แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสิงคโปร์เนี่ยมันก็หนักมากที่สุดแล้ว
อืม
เพราะอะไรครับเพราะเศรษฐกิจตีซะว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของจี
อืม
ดี พี มันอยู่ที่การค้า
อะฮะใช่ค่ะ
นะครับ คือสิงคโปร์ไม่มีข้าวแม้แต่ต้นเดียวนะครับแต่ไม่เคยอดข้าวกิน
อือฮึ
นะครับ
ค่ะ
สิงคโปร์มีท่าเรือใหญ่นะครับมีโรงกลั่นน้ำมันแต่ไม่ใช่ของสิงคโปร์นะครับเขาเตรียมพื้นที่เขาเตรียมอะไรให้ทุน
อืม
พวก ทุนข้ามชาติทั้งหลาย
อืม
แล้วก็ไปตั้งอยู่ที่นั่น แม้กระทั่งการเปิดรับคนที่มีกระตังให้มาเป็นคนสิงคโปร์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะแต่ก็ต้องขนเงินมาด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ก็มันมันก็เป็นวิสัยทัศน์ของผู้นำแล้วก็สิงคโปร์ก็ทำอย่างนี้มานานแล้วแต่ทีนี้ลองนึกอย่างนี้นะครับ
อืม
พอมันมีมีผลมีสงครามการค้าเนี่ย เมื่อภาษีแพงการซื้อสินค้าระหว่างกันมันก็ต้องลดลง ใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าถ้าตราบใดที่พลเมืองของแต่ละประเทศเนี่ยมี
อืม
มีรายได้ที่เสถียรมาก <laughs> เสถียรมากเนี่ยคือเท่าเดิม ครับในขณะที่ภาษีคุณต้องแบกสูงขึ้นก็คือคุณซื้อสินค้าตัวเดียวที่คุณใช้มาทั้งชีวิตเนี่ย
ค่ะ
แล้วอยู่มาวันหนึ่งคุณต้องจ่ายแพงขึ้น คุณก็ต้องใช้อย่างอดออมและประหยัดจริงไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็อันอื่นที่ไม่จำเป็นก็ตัดมันออก นะถ้าท่านนึกไม่ออกเอาอย่างนี้ อเมริกาเนี่ยไปขึ้นภาษีชาวบ้านชาวเมืองเขาเนี่ยมันมันจะทำให้คนอเมริกาซื้อโทรศัพท์
แพงขึ้น
ที่เป็นแบรนด์ของตัวเองนี่แพงขึ้น
ใช่ค่ะ
อ่าไอโฟนเนี่ยแหละฮะ
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่า supply chain ของ iPhone ทั้งหมดมันอยู่นอกประเทศ
อะฮะ
แล้วคุณจะส่งกลับไปที่อเมริกาคุณก็เจอกำแพงภาษีนี้
ก็ต้องบวกลงไปอีกอา
ใช่อ่าแต่มันมันจำเป็นอ่าต่อไปฉันอาจจะไม่ใช้แล้ว iPhone แม้กระทั่ง Tesla นะครับ
<chuckles>
มันมันมีข่าวแพร่มๆออกมาว่าอีลอน
อา
มัสก์เนี่ยอาจจะพิจารณาตัวเอง พิจารณาตัวเองออกจากรัฐบาลนี้
อ
ว่าจะมาทำธุรื
อืม
ม
กิจแล้วไม่งั้นเขาจะจนลงนะ
ใช่ค่ะ
เขาจะจนลงนะครับอ่าคุณคุณกำลังทำให้โลกป่วนแล้วตัวเองเนี่ยก็ถูกกระทบเห็นไหมฮะรถเทสลาเนี่ยยอดตกนะครับ
ใช่ค่ะ
ตกตกแบบฟุบๆเลยจนกระทั่งคงไปนัดหมายกันอ่าอ่าโดนัลด์ทรัมป์ช่วยฉันหน่อยอ่าโดนัลด์ทรัมป์ก็ซื้อมาคันเดียว ซื้อหนึ่งคันในขณะที่ยอดคุณหายไปเป็นล้านคันเนี่ยนะครับ
เออ แล้วมันเทียบกันได้เหรอคะนั่นน่ะอา
เออมันจะช่วยไหมเนี่ยมันมันก็ไม่ช่วยจริงไหมครับแล้วที่ผมบอกว่าหัวข้อ
อา
ASEAN PLUS เนี่ยตรงนี้มันมีใจความสำคัญมากขึ้นแล้ว
อืม
ก็เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเมื่อเมื่อเราเห็นปัญหาอยู่ต่อหน้านะครับ แล้วก็แนวทางของอาเซียนเราเราก็มีวิถีของการค้าในภูมิภาคนิยม แล้วก็ คู่เจรจาเนี่ยมากขึ้นอยู่แล้ว นะฮะเอาตัวเลขให้เปรียบให้เห็นเลยก็ได้นะครับ ก็ในขณะที่อาเซียนทั้งกลุ่ม เป็นที่หนึ่งของจีน และจีนก็เป็นที่หนึ่งของอาเซียนทั้งกลุ่มในแง่ของมูลค่าทางการค้าและบริการ
ใช่ค่ะ อ๋อ ค่ะ
หรือแม้กระทั่งท่องเที่ยวเห็นไหมครับเนี่ยจีนเนี่ยมาอาเซียนเนี่ยคือมากที่สุดแล้วนะครับ
อืม อือฮึ
อ่าเห็นไหมพอพอตลาดจีนหายไปเนี่ยทุกคนลำบาก
อ๋อ
เนี่ยนี่คือสิ่งที่ผูกกัน หรือถ้านึกไม่ออกเอาอย่างนี้คนจีนเนี่ยกินทุเรียนมากขึ้นทุกวัน นิยมรับประทานทุเรียนมากขึ้นทุกวัน แต่มาตรวจเจอสารชุบสารแอสแคสมงแคลเซียมอะไรอย่างนี้เห็นไหมครับ เราก็เดือดร้อนเห็นไหมถึงเราจะคุมดีแต่คนอื่นสอดไส้ไม่ดีให้อะไรอย่างนี้เป็นต้นมันมันก็ส่งผล
เอออ่า
และสิ่งเหล่านี้แหละทำไมอาเซียนไม่คุยกันล่ะ
อืม
แต่มาแย่งกันว่าฉันจะต้องส่งไปจีนให้มากกว่าเธอ จริงไหมครับ
ค่ะ
ทุเรียนมาเลเซียถึงจะทุเรียนมาเลเซียนี่แพงที่สุดนะครับ
อืม
แพงที่สุดในโลกถ้าเทียบกันกิโลต่อกิโล
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเอามาเทียบความอร่อยเนี่ยสู้หมอนทองไม่ได้หรอก
โอ้สู้ไม่ได้เลยดิฉันเคยไปค่ะเขาก็เคยไปมาเลแล้วก็คนมาเลเนี่ยโอ้โหนึกว่าเขาจะเอาของดีเลยนะมาให้ดิฉันทานดิฉันชิมก็ไปแล้วโอ้คือเขาจะกินแบบอะไรทุเรียนที่มันสุกมากๆอ่ะที่เราจะเอาไปทำเป็นทุเรียนกวนแล้วอ่ะเออมันมันมันแย่ๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ อ่า อ่าก็นั่นแหละคือ
<laughs>
คือความถนัดมันก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันค่ะ
เพราะฉะนั้นในอาเซียนเนี่ยเรามี สิบสอง sector นะครับในภาคการผลิตและบริการที่มีร่วมกัน
ค่ะ
แต่ใน สิบสอง sector นี้กลับกลายเป็นว่าเอาความถนัดของใครของมันและฉันขอเป็นที่หนึ่งแทนที่จะเป็นอาเซียนที่หนึ่งด้วยกัน
อืม
มันก็ยังเลยเป็นอาเซียน minus นะครับผมก็เลยใช้คำว่า ASEAN PLUS มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร
ASEAN ค่ะ
และมันมีแนวโน้มที่จะมากขึ้นอย่างไรนะฮะ To be continue ครับ
อืม
ค่ะได้ค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์ขมวดได้น่าฟังเลยนะคะแล้วก็มีแง่คิดให้คิดเนี่ยนะคะขอบคุณมากๆเลยก็ต้องตามติดไปวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์หน้าด้วย
ครับ ครับ
ค่ะอาจารย์รักษาสุขภาพแล้วก็เจอกันใหม่ในวันเสาร์หน้านะคะขอบคุณค่ะ
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
แล้วเราทั้งสามคนก็ต้องลาคุณฟังพร้อมๆกันไปเลยเนี่ยนะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ